ว้าวพี่ต้มต้มพี่ต้มทำอะไรอะครับ
ฮะ
พี่ทำอะไรครับ
กูกินข้าวอยู่ เอ้ย มาทำอะไรอ่ะแบบ
อ๋อมาหาเล่นเฉยๆครับ
ไอ้หวยอ่ะไอ้หวยมาเหรอ
ไม่มาครับพี่
เหรอเฮ้ยมาแปลกว่ะเฮ้ยวันนี้มีเอ็นกงเอ็นแก้ว เนื้อปรุงเนื้อเปื่อย เอ็นแก้วเฮียก็จะประมาณเนี้ย ฮะ มียาวมั่งมีใหญ่มั่งมีตันมั่งวูบวับเลย อือหือเนี่ยใส่มาเฟืองปากน้ำม้ามเฮ้ยตัวนี้ไปสิ อ่า คำเดียวรู้เรื่อง นี่ยังไม่เปื่อยนะอันนี้ให้ดูเฉยๆเอาขึ้นมา อันนี้ยังไม่เปื่อยนะ เอาขึ้นมาโชว์เฉยๆ ส่วนด้านบนนั้นคัดเปื่อยเรียบร้อยแล้ว โอเครู้เรื่องเดี๋ยวมาดูหน้าร้านกันอ่าเฮียต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเฮียขายขีดละสี่สิบบาทสำหรับคนที่จะสั่งกินต้มออนไลน์ขั้นต่ำหนึ่งกิโลโลละหนึ่งโลละสี่ร้อยบาทหนึ่งกิโลนะสี่ร้อยบาทราคาเท่ากับหน้าร้านแพคเกจจิ้งเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียทำให้เองค่าส่งออกเองนะเพื่อนเลิฟราคาอยู่ที่ภาคกลางหนึ่งร้อยแปดสิบบาทสองร้อยบาทภาคใต้เหนือ อยากกินอยากรับประทานสั่งได้ดูต้มดิ โอ้โหเปื่อยๆใหม่ๆเงี้ย อ่ะเฮีย เฮ้ โอ้โหพิฟตี้นี่พิฟตี้หน้าร้านเฮียเอง พิฟตี้หน้าร้านเฮียเอง เอาคนไหนมาไม่ได้ถ้าคนนี้ละ น้ำหนักมันไม่ใกล้เคียงกันเฮียชอบแบบน้ำหนักเท่านี้ ไลท์เวท รุ่นแบกน้ำหนักอ่าไปเปลี่ยนใหม่ๆนะครับที่นี่ก็จะเป็นทุกวันอังคารศุกร์อาทิตย์เฮียจะประจำอยู่ที่นี่เลย จะเป็นเปื่อยๆประมาณนี้กำลังทำต้มเป็นชุดลงก่อนลูกค้าทยอยเดินละ นักเรียนเลิกเรียนแล้วดูดิ โอ้ย ไป ไอหิวไอโหยไอโหยไม่มาไม่ได้หิวไป
มาครับ แมนครับ
เดี๋ยวไปเล่นเกมกับเฮียดีกว่าโดนล่มโดนล่ม
โอเคได้หมดแหละ
รอรู้เรื่อง